อ่ามาพ่อแม่เล็กอีกแล้วไทยเฮาก็ได้ ท่านว่างวดใดก็เข้างวดนั้นว่างวดใดก็เข้างวดนั้นเป็นตะเงิดกระดอกกระเดีย <laughs> เฮ้ยคักอีหลีเนาะ อืม วันนี้วันที่แปดแล้วเนาะ เอามาแล้วบอกคุณแม่มาแล้วแม่นบ่ มาโตได้แล้ว
สี่กับห้า
สี่กับห้าเออ บนล่างเนาะคือเก่าหันแนวเนาะ งวดก่อนถ้ามาเจ็ดกับแปดเลยที เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดเข้าเจ็ดบนล่างเนาะเป็นตะเงิดกระดอกกระเดีย <laughs> แต่ว่า เจ็ดเก้าก็ไปชนเลขดัง ซื้อบ่ได้พันว่า
ซื้อบ่ได้
เออ มีคนสนใจหลายเด้อแม่
อย่าไปลง YouTube
ฮะ
อย่าไปลง YouTube
เอาก็ มีคนขอเบอร์แม่มาอีกยัก
อย่าไปปล่อยเด้อ
ฮะ
อย่าไปปล่อยเด้อ
ก็บ่ปล่อยหรอก เอามีแฟนซ่องแถวนี้ละเพิ่นแถวอำเภอเขานี่ละหนองหาน เอออยากรู้จักแผงลอตเตอรี่แม่เล็ก เพิ่นที่ข่าวคนมา ตามมาหาได้ มาเลือกเอารางวัลที่หนึ่งอ่ะ เออเพิ่นอยากมาทายทำมีอยู่
อย่ามาไทย
เออ
อย่ามาไทย
ฮะเอาที่เป็นอย่างเนาะ
อย่าเอาไปลง บ่เป็นอย่างกระซัง
ก็
เขาบ่ยักดังเนาะ
อันเนี้ย
จากฟ้าจากปีแล้วนะ รู้แต่ให้เฮานี่ก็พอแล้ว
ตัวใดดังแม่วันเนี้ย คนมาถามหลายที่สุดตัวใด
เก้าห้า แปดห้า
เก้าห้าแปดห้าบ่ เออยันหมาแปดห้าอยู่ไหม
เนาะ
เออ ยันหมาแปดห้าอยู่
แปดห้าเก้าห้าเนาะ
เออ เอาแผงแม่เล็กเป็นจังซี่ล่ะครับผม
โอ้นี่ครับผมสวัสดี
แผงแม่เล็กครับแม่เล็กแม่เล็กขายลอตเตอรี่เออ
ไม่เล็กโอ้ไม่เล็กครับผมสวัสดีครับผม
รางวัลที่หนึ่งออกอยู่เรื่อยเออ
ครับผมสวัสดีครับโอ้นี่ตรงนี้ออกออกเรื่อยมารางวัลที่หนึ่ง
เออ
แม่น
อ่ารางวัลที่หนึ่งที่สองก็
เออมาเอาทำแม่โมไทยเฮา
อ่าช่วงช่วงกับเพื่อนช่วงหนึ่งก็คือรางวัลที่หนึ่งก็ บ้านออกจากนี้บ่ครับผม
จ้ะ
เออครับ
ของแท้ดอกคุณจังหวัด
สองเทื่อแล้ว
ครับผม ครับลอตเตอรี่
ให้มาแล้วถามเขาแม่ ถามแม่เล็กแม่มือเจ้า ตัวล่างกับตัวใด
บอกเรารถนะนะ
เออ
โอ้ครับผม
สี่กับห้ามาแล้วแม่บอกแล้ว
ครับอ่า รักประจำงวดวันที่สิบหกนี่บ่ครับเนี่ย
อืมเลขวิ่งเลขวิ่งเป็นให้มาแล้ว
โอ้ เลขเลขวิ่งบ่ครับโอ้ครับผมสูตรเลขวิ่งมาแล้วครับผมเดี๋ยว
บ่เป็นสูตร
โอ้ เลข
พระลึกลับอยู่ในดงเราโผล่มาให้เพิ่น
ครับผมโอ
เอ้อ เพิ่นให้มาสี่กับห้า
พอลึกลับอยู่ในดงใน ป่าโทรมาให้
เออ
อ่ามาแล้วให้มาแล้วตักไหนครับผม สี่กับห้า สี่กับห้า
อืม งวดก่อนเพิ่นให้เจ็ดกับแปด
อ่า งวดก้อนบ่
เออหนึ่งกันยานะให้เจ็ดกับแปด
งวดนี้
อืม วันนี้สิบหกเออ เอองวดวันที่หนึ่งนะให้เจ็ดกับแปด
งวดวันที่หนึ่ง
อืม
งวดวันที่
หนึ่งกย
หนึ่งกย หกสี่
เออให้เจ็ดกับแปด
ไอ้เจ็ดกับแปด
อืม
อ๋อสำเนียงสำเนียงทั้งหมดเลยวะครับ
เราเว้าเลยเราเว้าเลย
โอ้ผมว่าผมเป็นลำบาก
เออค่อยเขาเว้าเลยนำเราคนเนี้ย
ครับผม
ค่อยอยู่เมืองเลยตั้งยี่สิบปีพุ่นนะ
ครับท่านผู้ชม
แต่บ้านเดียวกันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน
งวดวันที่สิบหก
อืม
ซึ่งปูคน อ่าอยู่ในดงปูดงในดงก็ว่ากันนะครับ
อืม
ก็มาบอกว่า ให้มาสี่กับห้าครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนี่ ไอ เอฟ ซี จับใส่เอานะครับสี่ในมาหลักหลักหน่วยหลักร้อยครับผม
เงินก็บ่แน่เนาะ
เขาบนล่างเนาะแม่เนาะ
เงินยานก็เข้าหมุนเข้าล่าง
เอองวดก่อนให้เจ็ดนี่แปดนี่เข้าเจ็ด
ครับเข้าเจ็ดโอ้ให้ให้จับคู่ใช่ครับผมครับผม
บนล่าง เออเพิ่นให้เท่านี้
ครับผมโอ้คนไหนเท่านี้
เออ เออ
งวดนี้ให้สี่กับห้าแล้วครับงวดที่แล้วให้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด หาโตเลยกันครับ
อืม
เอาไว้เป็นบ่เนาะบัดนี้เว้าเลย
เอาข่าวข่าวเนี่ยใครอยากได้
ครับท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่อยู่นำแม่ก็มาเอารถรางวัลที่ห่นึ่งมีหลาย
ลอตเตอรี ของของคุณแม่เล็กนะฮะแม่เล็กก็ยังมีหลายอยู่นะครับผม
อ่าชุดห้าตัวสิบตัวมีอืม
ครับมาครับนี่ได้ไหม
เสียง
ได้ยินแต่ชื่อเสียงแม่เล็กอยู่หน้าธนาคาร
ได้มาสัมภาษณ์
ครับผม
เป็นเป็นแล้วนะคะ
เอาจาก
มาขอแนวทางจ้ะแม่เล็ก
เห็นว่า
จากของแนวทาง
แนวทางเด็ก
เด็กวิ่งแม่นเข้าทุกงวดเนาะค่ะ
ได้ยินข่าวว่าแม่ จากแล้วจะเข้าบ่เข้าเราว่าบางทีมันก็พาดเด้อ
ก็
มันก่อนหาพาดอยู่
ครับผม
งานตอนผ่านค่ะ
เจ็ดกับแปดกับเข้าบนล่างได้ไหมเข้าเจ็ดบนล่างดิ เห็นบ่
เอาไม่ได้ครับผม
อ่างวดนี้ห้ากับสี่ก็จะบ่บนล่างบ่
อ่าฮะ
ห้ากับสี่
วันนี้มา
สี่กับห้าอ่า
นี่ครับแม่เล็กหายมาแล้ว สี่กับห้า วันวันวันที่สิบหกกันยายนเพิ่นให้วิ่งนะครับวิ่ง
อ่ามาเบิ่งอำเภอเพียนเฮาเด้อครับบาทเป็นจังได โอ้มื้อนี้ ถนนโล่งเลยเนาะ ฝนก็ตกเงียบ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 ล่ะครับ อำเภอเพ็ญนี่เงียบจังหน่อยคนก็บ่มี จักไปใส่กันเบิดนะครับผม แผงลอตเตอรี่กับพิจภูมิมาหุ่ม
ว่าให้มางวดละสองโตมันบ่ค่ะในปี งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดก่อนค่ะ งวดนี้เพิ่นให้สี่กับห้า
สี่กับห้า ค่ะคุณแม่เราก็เบาเสียงเบาไปหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ฝนกระตกเนาะค่ะ
ฝนกระตกพอนะคะ
เล่าแล้วกล้องหลายเราเขิน
คน ค่ะสี่กับห้าเด้อค่ะเลขวิ่งแม่เล็กได้ยินแต่กิติศักดิ์ว่าแม่นก็เลยอยากมาเห็นจ้ะเลยให้ปู่เยี่ยมเพิ่นพามาค่ะคุณแม่ค่ะ
อืมขออนุญาตล่ะคุณแม่เออ
ค่ะ ค่ะ
มาอุดหนุนลอตเตอรี่เพิ่นเด้อผู้ใดก็ได้อยู่ใกล้ๆเออรางวัล
แผงขายลอตเตอรี่คุณแม่
สองโตสามโตก็อยู่ในแผงเรานี่ละรางวัลที่หนึ่งก็อยู่นี่ละออกสองงวดแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง
อยู่อันนี้ธนาคารนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์
เออ
เนาะค่ะอยู่อำเภอเพ็ญนะคะท่านใดที่อยากมาถามตัวเลขแนวทางคุณแม่เล็กแล้วก็อยากมาอุดหนุนลอตเตอรี่นะคะ
อุดหนุน อุดหนุนลอตเตอรี่ คุณแม่ขายอัน สั่งโทรสั่งได้บ่จ้ะโอนเป็นงวดโอนบ่ค่ะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ ลอตเตอรี่ เลขใดเบอร์ใดก็โทรมาสั่งคุณแม่คุณแม่สิบอกเบอร์โทรได้บ่จ้ะโอ้ เพิ่นสิเฮ็ดจังไดเนาะผู้อยู่ไกลอยากได้เลข
มาโลดครับมาจุดนี่นะครับ
เอา
จุด
ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์นี่เด้ออำเภอเพ็ญนี่ครับ
ค่ะ
แต่อยู่ใกล้กับฝากผมมาได้ครับ เพราะผมผ่านเรื่อย
ค่ะ เอาส่วนสำหรับเลขวิ่งคุณแม่สี่กับห้า แม่นบ่จ้ะ คุณแม่มีมักในใจไว้แต่ไปนอนพ่อสิจับคู่ให้ได้บ่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่วิ่งเอา จะวิ่งเอาเนาะค่ะ
เอาคุณแม่เล็กหน้ากองสลากเขามักตัวไหนวะนะ
มักลอตเตอรี่กับมักห้าเก้าเก้าห้า
หาเก้าเนาะ
ห้าเก้า
งวดก่อนคุณแม่บอกผมมันดังแปดห้าเนาะหน้ากองสลากดังแปดห้ามาออกเกตห้าเว้ย แปลกจัง
ค่ะ
วันนี้เก้าห้าเลยค่ะเก้าห้ากระว่างลดแต้มเป็นแปดห้า
ค่ะสี่กับห้าเด้ สี่กับห้าเอาใส่กันได้บ่เนาะเนาะ บ่ได้
ก็อาจจะได้
บ่ได้ค่ะ
โอ้สี่กับหาประมาณนั้นกัน
สี่กับห้าใช้กันบ่ได้บ่
ค่ะสี่กับห้าไม่มาด้วยกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ
โอ้บ่ได้ครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ได้หลักใดก็มาจับ ตัวเลขคุณแม่เลขใส่เนาะจ้ะ ค่ะสี่กับห้านะคะส่วนคุณแม่มักอยู่เดี๋ยวนี้ในใจก็คือห้าเก้า ห้าเก้ากระติดห้าเนาะจ้ะแม่เนาะ ค่ะ
สี่เก้าได้ป่ะแม่
มีอยู่เด้อละงวดแล้วนี่มันดังอยู่เด้อละสี่
มันมาดังกระดองมันดังมาจะได้เหรอ
อ่าเป็น
เอ
เป็นตาม่าอยู่นะคะ
อ
เพราะว่าเลขวิ่งมันก็มีสี่กับห้าห้าเก้าสี่เก้าแต่ยัง
สี่เก้า
อืมเนี่ย
ติดอยู่ในเลขสี่กับห้าเนาะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็เว้าค่อยค่อยเนาะ
หรือว่าท่านใดที่ว่ามีตัวเลข
เอา ฮอดมื้อนี้วันที่แปดลอตเตอรี่ก็ยังหลายอยู่นะครับ
ตัวเลขวิ่งมาแต่สำนักแม่นๆก็ให้เอามาจับใส่สี่กับห้า
มาจัดซื้อจัดหาเอารถบาน เอฟ ซีแฟนช่องผู้อยู่ใกล้ก็ได้
คุณแม่เราก็บอกว่าเป็นเลขมาจากพระเนาะค่ะ เลขค่ะบอก
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ปู่เยี่ยมก็อยู่แถวอำเภอเพ็ญนะครับก็สิอำลาพาจาก เอฟ ซี แฟนช่องแหละครับ มาถ่ายทำอ่าเลขแม่เล็กให้นะครับผม สี่กับห้า มาบนล่างได้นะครับผมจับ เป็นแนวทางกันสละ เอาโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม บอสนับสนุน การพนันทุกชนิดนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพาจากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีแฟนช่องทุกๆท่านนะครับผม